สวัสดีครับ เจอกันช่องอ้ายอาทลั่นทุ่งครับผม ตอนนี้เราอยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปกิน
ลู่ลู่
ลู่พะ
ลู่ลาบเมืองป้าว
ลู่ทางเหนือ เดี๋ยวให้พี่หนุ่มพาไปกินครับ เขาบอกว่าเป็นลู่ขึ้นชื่อนะครับผม ถ้าใครไม่มา มาถึงเชียงใหม่แล้วไม่ได้ไปกินลู่เนี่ย ถือว่าพลาดครับผม
มาไม่ถึง
มาไม่ถึง งั้นคืนนี้เราจะไปถึงกัน รอชมนะครับผม พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมว่าเขาจะไปแบบร้านแบบใดลู่จะเป็นแบบอร่อยซ้ำใด เดี๋ยวเจอกันนะผมอยู่ร้านนะผม ตอนนี้เดินทางไปก่อนนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ ลาบเมืองป้าว
ลาบเมืองป้าว
นี่เดี๋ยวให้พี่หนุ่มพาไปชิมครับผม กินลู่แบบทางเหนือนะครับ อื้อหือ
ไปจะไปกัน
ไม่รู้ว่าจะมีสาวเหนือไหม
มีแน่นอน
นี่ เดี๋ยวจะเนี่ยครับผมร้านร้านร้าน เป็นชื่อชื่อร้านเนี่ย เดี๋ยวซูมเนี่ย ลาบเมืองป้าว
ใจแต่ว่า จะหามาหรือภาวะกัน เอาเป็นคุณอายจะเป็นน้
ไปสาวเหนือมีแต่คนน่ารัก
มีใจ
แล้วฉันจะเชียร์อะไรเนี่ย
ได้ก็ได้
ยังไง
ก็เชียร์ลีโอ
จัด เอาแล้วแต่พี่หนุ่มเลยจัดเลย
ตอนนี้ผมเป็น
เอาลีโอได้
ครับ
โอ้กินกินสุกด้วย เอาลูกมา ครับ
ลู่แล้วก็
ดูบรรยากาศ
ตอนนี้ผม
ฟังเพลงเบาๆนะครับผม
เอามาก่อนแค่นี้ก่อนก็ได้ครับ
น้องชายแล้วล่ะ น้องชายแล้ว
พี่หนุ่มสั่งอะไรนะครับ
ลู่ครับแล้วก็
เราจะมา
เนื้อแดดเดียว
กินลู่ลู่ไม่รู้ทางเหนือจะเป็นยังไงอะ
โอ้แล้วกินเลียวกินช้างแล้วมากินเลียว
สาวๆแบบเขากำลังเสิร์ฟอาหารครับผมเออน่ารักนะสาวทางเหนือเนี่ย <laughs>
ขอบคุณ
แล้วก็จิบเบาๆเรา
ผู้ผิดนะฮะต้องต้องร้องให้ผิด
ก็เป็นครั้งแรกนะครับผมเป็นครั้งแรกที่เฮาแบบ ออกมากินมาเล่นมาเที่ยวแบบนี้
เอาลองฟังสไตล์เวอร์ชัน
ผมจะพามา มานำเสนอแบบร้านลู่เนื้อแบบ ทางเหนือนะครับผมเราจะมาชิมกันว่ามันจะอร่อยไหม บรรยากาศลูกค้าเยอะนะ เดี๋ยวรอรับชมกันเลยนะครับ โอ้ ลู่มาแล้วครับลู่มาแล้ว แล้วพี่หนุ่มคนคน อะไร เอาให้คนเลยไม่ไม่ไม่ถ่ายหน้า
อ๋อ
โอ้โห มันจะพอไหมพี่ถ้วยเดียวเนี่ย
แล้วแต่เราอ่ะ
เออ
ไม่พอก็เอามาอีก
ผมว่าต้องคนละถ้วยเนาะ
นี่ดูดูดู เลือดทั้งนั้นครับผม
เออ
นี่นะ อันนี้ให้น้องอาร์ตกินคนเดียวเลย
ใช่ เออต้องพี่หนุ่มต้องกินเป็นเพื่อนนะ
นี่ดูดูโอ้สดสดครับ
โอ้โห
นี่เขาทำสดสดเลย
ว้าว
มาแล้ว
ต้องลองชิมกันไหมเนี่ย ให้สาวเหนือชิมด้วยได้ไหมเนี่ย
ไอคนที่กินมันไม่มา
แล้วเราจะสั่งอะไรอีกนะ
ไอ เนื้อย่างเนื้อย่าง
เนื้อย่าง
เอาเนื้อย่างแต่เดียวนะ
เดี๋ยวเราจะมาชิมลูกครับผม มาถึงเหนือทั้งที เป็นอาหารที่แนะนำอ่ะ โอ้ เนื้อสุกทุกอย่างแต่ยกเว้นเลือดครับผม หอม หอม
อืม ยอดเลย
อร่อยอร่อยมาก อืม สมคำล่ำลือ มีหมูกรอบด้วย มีหมูกรอบช่วยให้อร่อย เนี่ย
ขอบคุณมากนะครับ ก็ฟังจากรายการเพชรไปลาหลายผลงานเพลงนะครับ
อืม
ในช่วงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศมาฟัง อีก อีกอย่างหนึ่ง
อร่อยเจ้าไง อร่อยจริงๆอร่อยเจ้า
อร่อยเจ้า
เพื่อชีวิต
มือมือ
ความอร่อยของเนื้อเด็ด
อ๋อ
เอาเอาน้องด้วย
วันนี้มีสาวๆเมืองเหนือมาชิมด้วยครับ
อันนี้เนื้อแดดเดียวนะคะ
อืม เนื้อแดดเดียว
อร่อยมากเลยค่ะ
ครับ
ชิมหน่อยชิมหน่อย
อ้าวอีกอีกอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
เนี่ยไปลงยูทูบไปดูยูทูบได้นะ
อุ้ยสาวเหนือมีแต่คนน่ารักครับ
อร่อยดีชิ้นเล็กๆ
เต็มแล้ว
เนื้อแดดเดียวนะคะ
คร ครับ
เอาไปลงไอ้มันเนี่ยแบบ
นี่ สักคำได้ไหม สักคำได้ไหมนี่ลูกนี่ อยากอยากให้ชิมลูกสักคำอ่ะ เออเอ้า ขนาดเจ้าของพื้นที่เขาไม่กล้ากินแล้วผมมันกินได้ยังไงเนี่ย <laughs> อ๋อ ดูดูลูกดูลูก
มันมีของไอ้กินเบียร์อะไรไอ้
อ้าย ผมบอกเลยแบบ เป็นเนื้อที่สุกทุกอย่างแล้วแต่เขาผสมเลือดลงไปอ่ะ เราก็กินแบบ มันมี หนังหมูอยู่ครับผมแบบ มุก เขาเรียกว่าหนังกรอบอ่ะ แคบหมูแคบหมูอะมันจะอร่อยแต่บอกเลยว่าหอมเครื่องเทศมากเลยครับผม แบบร้านชื่อดังมากเลย ลูกคำใหญ่ๆครับ อืม ฮอต แซ่บหลาย อืม
โอ้ สุดยอดแท้
หวาน ไม้มิ้นหรือผักสะระแหน่บ้านเฮาเลยครับ
โอ้
อืม สุดยอด อ่า เลือดแดงๆเลือดแดงๆ อืม อืม หวานดี หวานมาก ความเนี้ย นี่สุดยอดกว่า อืม ต้องขอบคุณน้องวิวมากมากเลยครับผมที่แบบดูแลเสิร์ฟโต๊ะพวกเราครับผมแล้วก็มีน้อง อีกคนนึงน้องมิ้น แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆ เสียดายที่น้องแบบไม่กินลู่ครับผม ถ้ากินลู่ผมยังซดสักคำ ถ้าซดสักคำนี้ได้เรื่องเลยนะ โอ้ยฟังเพลงชิวๆเบาๆกันเลยครับคืนนี้บอกเลย ต้องขอบคุณพี่ชายมากๆเลยครับ ที่แบบพามานั่งกินแบบร้านบรรยากาศดีๆเพลงเพราะๆแล้วก็สาวสวยๆนะครับผม นี่ดูคำใหญ่ๆ อืม ผักแพรบันทอง ของแซ่บครับพี่น้อง ขอบคุณไอ้ไส้ ที่พามาเที่ยวมากินมาเล่นครับผม ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอจบคลิปข่าวเรื่องนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ไหนอีกอ่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจมาด้วยครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ